ดวงรายปักษ์ สิบสอง ราศี หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีตุลถึงราศีพิจิก ราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน การงาน ไม่ได้อยากมีปัญหาหรือทะเลาะกับใครพยายามปกป้องตัวเอง เพื่อให้เดินหน้าในเรื่องการเงินการงานแบบลื่นไหล ไม่ให้ติดขัดอะไรที่เป็นปัญหาก็มองข้าม และไม่ถือสาหาความจะสร้างปัญหาไปทำไม การเงิน ให้ระมัดระวังอาจจะเสียรู้ถูกหลอกใช้กลลวงให้สูญเงินในช่วงนี้ ความรัก คนโสดได้พบคนถูกใจถ้ามีคะแนนเต็มสิบก็ให้เต็มสิบ เพราะคนนี้ถูกใจที่สุดส่วนคนมีคู่แล้วใจร้อนเบื่อหน่าย อยากจะหันหลังให้แต่ต้องทนอยู่ไปก่อน ราศีพิจิก สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม การงาน ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องการงานที่ทำอยู่ต้องเปิดใจยอมรับอาจมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง หรือย้ายที่ทำงานใหม่เงินดีมากกว่าเดิม การเงิน ไม่พอใจกับเงินที่เข้ามากับค่าใช้จ่ายมากมายอาจมีหนี้สินเพิ่มเติมด้วยซ้ำไป ความรัก คนโสดอยากสร้างฐานะด้วยตัวเองมากกว่าหากจะมีคู่ตอนนี้น่าจะยากให้รอไปก่อนส่วนคนมีคู่แล้วอยู่ด้วยกันอย่างอุดมสมบูรณ์ และมีความสุขปัญหาน้อยลง